คลิปก่อนเดี๋ยวเข้า ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
โอ้หลวมหลวมบนตัวเลยนี่
นี่ออฟเนี่ย
ขันไปแล้ว
พอค่ายออกก็เป็นหยัง
ใช่นะ
มันมีรอยมันอยู่นี่รอยมันอยู่หม้องนี่
โอ้โหอยู่แต่ว่าผีมันสุดพี่ท่อพี่
สุดแล้วบ่
นี่มันยับของพี่แล้วพี่
บ่แต่ว่าห้อยมันคือส่ำนี่บ่ห้อยมันมีห้อยเก่าอยู่ไหม
เชื่อหัวไอ้เรื่องเถอะนะ พังมานี่หลายขั้นแล้ว
พังหลาย
นี่ครับวิธีไล่ท่อเนี่ยครับขันท่อเนี่ยใช้น็อตเบอร์7นะครับ7 มิลลิเมตรนี่ขันเข้านี้ ท่อหน้ามันหัวจะสิฟ้าวคิดว่ามันสิเป็นแบบนี้ขันเข้าไปเบิ่งซะก่อน อย่าฟ้าวโทรไปหา หัวหน้าอย่าฟ้าวโทรไปหาเฒ่าแก่
เอาต้องขันก่อนแก้ไขก่อนมัน
ถ้าคุณยังไม่แก้ไขอย่าเพิ่งโทรไป
มันรวมปะ
เดี๋ยวโทรไปก็สิว่าแก้ไขหรือยังยังครับเอ้าทำไมไม่ขันดูก่อน
ได้
นี่คือทฤษฎีของซานตาน่านะครับผม
ว่า ATP มันบ่ให้จับเลยเด้
บ่ได้ผมเป็นช่างมาก่อน
ATP ถ้าไปตั้ง